ตอนนี้เริ่มกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับด้านนะคะ น่ากินไหมคะ วันนี้นะคะ เราเสร็จแล้วนะคะกับเมนูไข่เจียวทอดกรอบค่ะ ดูสิคะ แล้วเราก็รอจนกว่ามันจะสุกได้ที่นะคะ ตอนนี้ก็นะ เริ่มกรอบได้ที่แล้วนะคะ ก็จะตักลงเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ กับเมนูไข่ทอดกรอบค่ะ